เที่ยวสนุกบุญใหญ่กำไรชีวิต
ข้าพเจ้านายไวยพจน์เชิญญาติทั้งหมด มาปิดทองพระโดยศรัทธา คารวะ สการะ ปฏิมา
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองรอยพระพุทธบาทรูปหล่อหลวงพ่อจ้วนวัดพระพุทธบาทเขาลูกช้างตำบลท่าไม้รวกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี สองถึงหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้าวันห้าคืนเที่ยวสนุกคลึกครื้นตื่นตาสุดขนานับเสริมบุญหนุนกุศลสร้างความดีเป็นสิริมงคลกับชีวิต ภายในงานเชิญร่วมปิดทองขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อจ้วนเกจิดังแห่งวัดเขาลูกช้างทำบุญถวายสังฆทานในลานบุญเลือกซื้อสินค้าคารวานนานาชนิดมหรสพสมโภชเต็มลิมิตสนุกกันทุกคืน สองกุมภาพันธ์เปิดงานสุดอลังการร่วมให้กำลังใจบุตรหลานชมการแสดงของนักเรียนภาพยนตร์ปะทะรำวงย้อนยุคเต็มเวทีนางรำสุดโก้น้องโบนภาพรชมพูนุชเพชรโสภาจันดารารุ่งนภากองเชียร์แจสมินแบนด์
ก็เราชาวดินมันจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจ มองดูดาวเดือนที่ไรและสวยงามจับใจอยากไปไขว่คว้าเธอ
ยังไงเป็นยังไง
เห็นดาวคู่ฟ้า
เห็นดาวคู่ฟ้า
รักข้าคงเกอคำคืนและฉันนอนละเมอ
คำคืนและฉันนอนละเมอ
เพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงนางเพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงนาง
เอ้าเพ้อระพึงกระเดิงคิดถึง
สามกุมภาพันธ์มันกันไม่หยุดรำวงย้อนยุคน้องโบนภาพรชมพูนุชเพชรโสภาจันดารารุ่งนภากองเชียร์แจสมินแบนด์
เฮ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนั้นเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วก็จะตุยเดินเล่นละลมพัดเย็นเย็นเดินเล่นไปตามทุ่งนา
สี่กุมภาพันธ์คอนเสิร์ตใหญ่ขวัญใจเพื่อชีวิตกับวงปากอง
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำมีไรร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปลา เนิดรถบลันดีน้ำแข็งโซดาเขาอารมณ์พันพอเปิดประตูสวรรค์จันโซดาบันเองวันเมาเมา
ห้ากุมภาพันธ์สุดยอดแห่งความมันชมคอนเสิร์ตศิลปินดังที่ทุกท่านรอคอยพบกับบอลเชิญยิ้มและบ๊อบบี้สามบาทห้าสิบ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไร ให้เธอมองมาคนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รกลูกตา
หกกุมภาพันธ์ปิดท้ายด้วยความสนุกสุดยิ่งใหญ่ชมคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบกับวงมหาหิง
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันจะไม่หัวใจฉันปีกปน
จองร้านค้า ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานใหญ่ทั้งทีพลาดไม่ได้เที่ยวงานประจำปีปิดทองรอยพระพุทธบาทรูปหล่อหลวงพ่อจ้วนวัดพระพุทธบาทเขาลูกช้างตำบลท่าไม้รวกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี สองถึงหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้าวันห้าคืนสนุกครึกครื้นจัดยิ่งใหญ่
ชนทั่วทิศ มาปิดทองเพื่อสนองศาสนา น้อมมนัส โดยศรัทธา ขอเชิญมาปิดทองเออ